สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปขึ้นเขาเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นนะครับ FC วันนี้ขึ้นช่วงบ่ายเนาะ ตอนบ่ายนะครับ FC ขึ้นหาอยู่หากินเนาะ ก็ไปคนเดียวครับ FC วันนี้ เมื่อคืนนี้ขึ้นเขาหาอยู่หากินเนาะ ไปหาล่าหนูนะครับ FC โอ้ ไม่ได้นะครับ FC มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ FC เนาะ มันไม่ได้เนาะ ก็เพราะว่าไปทั้งคืนนะครับ FC โอ้ สว่างจนสว่างเนาะ ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ FC ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ <coughs> ก็วันนี้ผมก็มาขึ้นเขาช่วงบ่าย ขึ้นคนเดียว ส่วนช่างพงก็อยู่บ้านเนาะ สงสัยจะเหนื่อยเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้ย ไปกับสี่พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ ก็นะครับ นี่ ใบไม้ก็เริ่มหล่นเยอะแล้วนะครับ FC ร่วงหล่นเยอะแล้ว เดินก็เสียงดังมากแล้วนะครับ FC ได้ยินแต่เสียงใบไม้เนาะ ว่าใบไม้มันแห้งแล้วเนี่ย ผมก็ ตอนกลับลงมาก็ ตอนกลับบ้านเนาะ ลงมาก็จะลงมาแวะดูพระอาจารย์มาหรือยังเนาะ เห็นรอยเท้า เห็นรอยรองเท้าเนาะ ขึ้นมาแล้ว ก็ตอนกลับลงเนาะ ก็ <coughs> จะแวะดูนะครับ FC แวะถ่ายคลิปด้วย ว่าท่านมาหรือยังเนาะ ก็ไปหลายวันนะครับ FC เอาไปได้กี่วันเนาะ 6-7 วันนู่นแหละนะ ท่านก็ธุดงค์ไปนะครับ FC ไปครับ เดี๋ยวก็ ท่านก็จะกลับมา ไปครับนี่ เดินทางขึ้นหาอยู่หากินเนาะ ผมก็ถ่ายคลิปเดินไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นหาอยู่หากินนี่ ไปคนเดียวนะครับ FC วันนี้ ไปกับ ไม่ได้มีหมาไปด้วยเนาะ เมื่อคืนนี้มันดูแล้ว เมื่อเช้านี้เนาะ เมื่อคืนนี้ โอ้โห ไปอย่างหนักเลย มันไม่ได้เนาะ มันเหนื่อยแล้ว น้องหมาก็ ผมก็เลยไม่เอาขึ้นมา ไปพักเอาแรงบ้างนะ FC เนาะ น้องหมาก็ มันก็เหนื่อย ขนาดคนเราก็ยังเหนื่อยเนาะ เหนื่อยยังไงก็ ถ้าเหนื่อยก็ทนเอาเนาะ FC เหนื่อยจริง เหนื่อยก็จริงเนาะ ขึ้นเขา ร่างกายก็แข็งแรง ขึ้นวันไหน เหนื่อยวันนั้นครับ FC ไม่มีว่าไม่มีวันเหนื่อย เหนื่อยทุกวัน ยิ่งนานยิ่งไม่ได้ขึ้นนานเนาะ ก็ยิ่งเหนื่อยนะครับ FC นี่ ก็ไปครับ FC โอ้ ช่างพงไม่มาด้วยเนาะ ก็เงียบนะครับ FC อยู่บนเขานี่ ถ้ามีเพื่อนขึ้นมาก็ยังพอคุยเนาะ ก็ไปคนเดียวก็สบายใจอย่าง มาถึงจุดนี้แล้วก็อีกไม่นานก็จะถึงตรงที่เป็นน้ำตกเนาะ ขึ้นไปทีไรต้องพักตรงนั้นนะครับ FC เพราะว่ามันเหนื่อย ก็เลยพักเอาแรงก่อน แล้วค่อยเดินขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปก็พักอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเดินทางเข้าในป่าเนาะ ในดงหลังเขา เมื่อคืนนี้ก็ไปสี่คนเนาะ คนภูทร ผมแล้วก็ช่างพงแล้วก็บ่าวปุ้ยเนาะ ไปสี่คน รวมทั้งน้องหมาอีกด้วย โอ้โห FC นี่แหละ การหาอยู่หากินเนาะ ของคนอยู่ใกล้ แต่อยู่ภูเขาเนาะ อยู่กับภูเขา นี่ ถ้าแต่ก่อนนี่ผมจะนอนเนาะ นอนกลางวันนะครับ FC วันนี้ผมไม่นอน ถ้าจะนอนก็นู่นแหละครับ ตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนเนาะ นู่นแหละครับ โอ้ ถ้าอดเอานี่ อดนอนนี่ตอนนี้นี่ นอนตอนกลางคืนนี่มันจะหลับสบายนะครับ FC ถ้านอนตอนนี้ไม่ไปนอนตอนกลางคืนนี่ มันจะไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ นอนก็ไม่หลับ เพราะว่าได้นอนตอนกลางวันแล้วเนาะ นอนกลางคืน ตอนกลางคืน โอ้ ข้าขึ้นเขาลง ไม่ได้นอนกลางคืน ได้นอนอยู่ช่วงมันลงมาจากเขาเมื่อคืนนี้เนาะ ตี 3 นอน เข้านอนอาบน้ำ เข้านอนก็นู่น เอฟซี ตื่นกี่โมง 8 นาฬิกา โอ้โห ได้ยินแต่เสียงแม่น้องก้อยลุกนึ่งข้าวเนาะ ก็เลยนะ ไม่ลุกนะ เอฟซี มันเหนื่อย ง่วงนอนเนาะ ก็เลยไม่ลุก นี่แหละครับ 8 นาฬิกากว่าๆ ผมก็ลุกแล้ว ลุกมาได้ก็หาหดผักหดหญ้าเนาะ หดผักที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เอฟซี โอ้ย ส่วนคนภูทรก็กลับประมาณตี 3 กว่าๆ กลับไปนอนอยู่ที่บ้าน นอนอยู่ที่บ้านของแดงนู่นเนาะ โอ้ ก็วันนี้ก็ นี่ครับนี่ บรรยากาศนี่เงียบจริงๆ นะครับ เงียบสงบ โอ้ย อยู่บนเขานี่สบายอย่าง ไม่สบายอย่างเนาะ ขึ้นเขา ถ้าตอนขึ้นเนี่ยมันเหนื่อย ถ้าขึ้นถึงหลังเขาแล้วมันไม่เหนื่อยนะครับ เอฟซี เพราะว่าอะไร บรรยากาศก็เย็น ถึงแม้ว่ามันจะแดดร้อนแบบนี้นะครับ เอฟซี แต่ขึ้นถึงหลังเขาเนี่ย มันจะเย็นสบายเลยนะครับ ตอนเดินขึ้นเนี่ย โอ้ย เหงื่อแตก นี่ครับ ก็นี่มันจะเป็นคล้ายๆ กับหน้าผาเนาะ ก้อนหินสลับซับซ้อนเนาะ ทับกันเรียงรายขึ้นนะครับ เอฟซี นี่ครับ เห็นไหม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ